ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดี แฟนทาง Facebook ของง่วมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเหลียและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ สิ้นปีนะครับพี่น้องครับทางทีมงานช่อง YouTube ของเฮา ก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามทางช่องและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง ให้มี ความสุขความเจริญความเจ็บใจได้ความไข่ใหญ่มีแนวบดีไก่เหมือดไปในปีนี้นะครับพี่น้องครับ วันนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องครับกามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมรับฟังทุกมือครับพี่น้องครับก็อย่าเฝ้าเบื่อกันครับพี่น้องครับอยู่กันไปโดนๆน้ำลูกน้ำหลานครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาชุดเลี้ยงนี่ก่อนครับเป็นชุดสามแม่ลูกนะครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยใหญ่ลูกผสมบามันครับ นี่ครับพึ่งลูกตัวที่สองนะครับ นี่ครับลูกตัวแรกเพิ่นเป็นลูกสาวอายุขวบหนึ่ง นี่ลูกตัวที่สองเป็นลูกไส้เป็นพอพันธุ์ใดแหละครับพี่น้องครับอายุสองเดือน นี่ครับ แม่เมืองส่งเมื่อวานนี่คือยังสีเป็นสัตว์ครับพี่น้องครับ ไล่ดมตัวนั้นตัวนี้เราก็โค้มครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาไปล่อผสมเอาเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวทองว่างครับแม่สูงร้อย สี่สิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับนี่ครับแม่แดงๆครับพี่น้องครับนานงนกนานกแก้วครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นก็ดีสูงร้อยสามสิบบวกลบสองโบดครบเครื่องเอื้อนครับพี่น้องครับ หนังหน้าหนาเป็นงัวงางดูกหมูน้ำนมแม่ดีเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกสาวใหญ่เพิ่นนะครับฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ สำหรับชุดสามตัวนี้ เอาไปในราคา สี่หมื่นสี่พันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งนะครับถ้ามันไกลกันบ่หลายบ่น่าเกลียดก็ ส่งฟรีให้เขาครับพี่น้องครับแต่ว่า ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดไกลกันหลายพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเห็นใจทั้งคอกน้ำนะครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งคอกก็ขายบ่แพงขายแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับกำไรหลักร้อยครับทุกมื้อนี่ครับพี่น้องครับ จับได้บายได้จูงได้เลยครับพี่น้องครับเป็นงัวจูงไงครับพี่น้องครับ นี่ครับจูงมาใส่กันนี่ครับนี่ลูกตัวใหญ่เพิ่นครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับกับงัวร้อยนี่ครับร้อยใหญ่ของทางคอกครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง อยากแยกก็ได้ครับแม่สาวนี่ คิดในราคาสองหมื่น นี่ครับพี่น้องครับแม่สาวนางนะนะ สะดือย่อนย่อนน้ำลางดีงัวอ้างอ้างดูกหมูครับพี่น้องครับ โค้งหางดีหางลำลามครับพี่น้องครับครับเบิ่งชัดๆครับพี่น้องครับ ถ้าแยกแม่ลูกนี่คิดในราคาสองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องสียกสีแยกได้เหมือนได้ครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองโคมนี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ไทยกลางลูกผสมบามันเหรอครับพี่น้องครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับ แม่นี่ผมให้เปอร์เซ็นต์ทองเอาไปรุ่นเอาทั้งนั้นทั้งนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่ามีพอ บามันอยู่ในคอกเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับผมก็บ่ได้ตรวจทองครับพี่น้องครับ เพราะว่าอยากเอามาขายถึกๆให้พ่อแม่พี่น้องถ้าตรวจทองไปก็จะมีค่าเสียใจครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสองหมื่นสี่พันบาทเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใด สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้องสียกเหมือนนี่ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ยกเหมือนนี่งัวหาโตครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา สองมือเอ่อโทษที่นะครับพี่น้องครับหกหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับ เอ่องัวทั้งหมด ห้าตัวนะครับพี่น้องครับหกหมื่นห้าพันบาทถ้ายกเหมือนได้ครับพี่น้องครับสุดคุ้มแน่นอนครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก่อนที่ซื้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเมืองชิปดีๆ ฟังรายละเอียดให้เข้าใจครับพี่น้องครับแล้วก็ปรึกษากันในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องลูกเมียเห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับถ้าไม่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปได้ขายซื้อไปเราสิมีปัญหากันครับท่านซื้อไปแล้วท่านก็จะขายขายก็ขายขาดทุนก็ไปจมให้กันอีกผิดกันอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับก่อนที่ซื้อก็ปรึกษากัน นี่ครับเป็นเงินฝากเงินออมได้ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เงินโบนัสออกได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยากมีงัวเลี้ยงติดต่อผมมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ ยกเว้นโทรมายืมเงินนะครับพี่น้องครับโทรมายืมเงินบ่ต้องโทรมาครับทั้งนี้ก็รับจ้างคือกันครับพี่น้องครับ แต่โทรมาซื้องัวโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับรถรับจ้างเคลื่อนย้ายวัวควายทั่วราชอาณาจักรไทยครับพี่น้องครับ ครับราคายุติธรรมแน่นอนครับทีมงานเฮาครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงพ่อไปพ่อมาครับพี่น้องครับงัวเกรดนี่ราคานี่ครับพี่น้องครับแต่ก่อนก็ซื้อบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ ไอ้ว่ามันถือครับพี่น้องครับ ช่วงมันถือคนก็บ่อยากซื้อเลี้ยงครับพี่น้องครับไปซื้อช่วงมันแพง ย่างสิขายก็ขายขาดทุนก็จมว่า บ่ได้กำไรหยังครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องคิดสิเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ อันนี้บ่ได้เว้าดีใส่ช่องเจ้าของงัวเจ้าของเป็นพ่อพี่น้องนี่ซื้อน้ำผู้อื่นก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับถ้าซื้อนี่เหมาะที่สุดในช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับ เหมาะแบบแบบใดครับพี่น้องครับเหมาะแบบว่าราคาบ่แพงครับแล้วก็มีสถานที่เลี้ยงสถานที่ปล่อยครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องไปซื้อช่วงมันแพงเนาะ นี่ครับสมมติว่าแม่สาวแม่นี่ช่วงมันแพงนี่ราคานี่บ่ได้ดอกครับพี่น้องครับ ช่วงนี้มันถือครับพี่น้องครับก็ต้องขายไปตามถือเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เมื่อเด้อครับฟังดีๆฟังให้เข้าใจครับพี่น้องครับ เงื่อนไขเฮาบ่หลายครับเฮาเป็นงัวเก็บเงินปลายทางครับบ่ต้องเช็คเครดิตทางช่อง YouTube เฮาครับพี่น้องครับให้มั่นใจ ทางผู้ซื้อว่าซื้อได้ก็จ้องคอยโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อบ่ได้บ่มักก็บอกผ่านกันบ่เป็นหยังครับการค้าขายอย่าบูลลี่กันครับต่างคนต่างหาเงินต่างคนต่างดิ้นรนครับพ่อแม่พี่น้องครับ มึงคักๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ กฎกติกานะก็ก็วางไว้เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษเอาความสะใจครับถ้า ท่านโทษความสาใจนี่ ทางข้อเกิดความเสียหายแน่นอน หนึ่งแหละครับพี่น้องครับขาดทุนตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับค่าน้ำมูกน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน เรากะ เสียโอกาสของคนที่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงอีหลีครับเพราะว่า บางที่ก็มีพ่อพี่น้องโทรมาจองหอนมือบ่เอาก็มีครับพี่น้องครับ ถ้า บ่มั่นใจว่าสิซื้อได้บ่ต้องจองครับพี่น้องครับ ถ้าจองเรามันเกิดความเสียหายครับเสียหายมองว่าผมสิขายก็ขายบ่ได้ ย้อนว่า เอฟ ซี จองไว้ประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ กินยาดีครับผูกร้านเลยครับ นี่ขนาดเรื่องแรงก็ยังเล่มดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับทางทีมงานเขาบ่ได้หยุดปีใหม่เด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพอพี่น้องอยากได้งัวไปเป็นของขวัญนี่ก็โทรมาได้ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือยังผมนำเรียนไปแล้วครับพี่น้องครับ ครับทางเขาจะส่งให้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมีรถ standby มีทีมงาน standby อยู่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองกากาครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้เหมือนครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้กาใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้ามาอุดหนุนทางช่องเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องไม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์บ่ได้เน้นโฆษณาบ่ได้เน้นยอดไลค์บ่ได้เน้นเงินเดือน YouTube ครับพี่น้องครับ เน้นหลักๆครับใจความสำคัญคือว่าเน้นแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คนทุนหน่อยที่อยากมีงัวเลี้ยงครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับช่อง YouTube ช่อง Uc พระโคซิ่งของเฮาครับพี่น้องครับ ให้ลองมา ใส่บริการน้ำลูกน้ำหลานจักเทียครับพี่น้องครับรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ